ข้อความจากจักรวาลส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่จักรวาลนะคะ จะบอกอะไรกับคุณบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์นะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ บีก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานสถานการณ์ชีวิตของคุณนะคะ สักนิดนึงจากไพ่ Oracle นะ มาดูซิว่านะคะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ ระยะนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอไพ่นะคะ สัก6ใบนะ ไพ่หมายเลข 88 นะคะ ไพ่หมายเลข 87 ไพ่หมายเลข 82 ไพ่หมายเลข 30 ไพ่หมายเลข 59 ไพ่หมายเลข 14 ใต้สำรับเป็นใบนี้นะคะ จากสถานการณ์นะคะ ในชีวิตของคุณจากไพ่ที่ออกมา ดูเหมือนกับว่านะคะ ตัวของคุณเองก่อนหน้านี้น่าจะมีการทดลอง น่าจะมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ที่ตัวของคุณน่ะมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก คุณค่อนข้างจะตั้งหน้าตั้งตาทำมากนะคะ แล้วก็เรียกว่าคุณก็ศึกษาคู่แข่งนะ คุณก็ศึกษาข้อมูลนะคะ คุณก็แบบเรียกว่าอยากให้รู้ลึกรู้จริงไปเลยนะคะ ว่ามันจะได้หรือมันจะไม่ได้นะคะ เราเรียกว่าคุณเองมีไฟในการทำสิ่งนี้มากๆ ต่อให้คุณจะรู้แหละว่าทางนะคะที่คุณกำลังทำเนี่ยมันจะคดเคี้ยวนะคะเลี้ยวรถแค่ไหนก็ตาม แต่ตัวของคุณเองมีความรู้สึกว่า คุณมีพลังที่จะทำ แต่ทีนี้พอทำไปทำมาทุกอย่างนะคะ เหมือนจะดีนะ ต้องบอกว่าเหมือนจะดีค่ะ แต่จู่ๆมันก็มีสถานการณ์บางอย่าง ทำให้มันเกิดการกลับตาลปัตรเกิดขึ้น แล้ว หยุดชะงัก บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ มีการหยุดชะงัก อาจจะหยุดชะงักไปสัก 59 วัน 30 วันนะคะ หรืออาจจะ 88 วันจากไพ่ตัวเลขที่ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ พอหลังจากนั้นนะคะ พอมันผ่านเวลาไปใช่ไหม คุณก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ละ ยังไงคุณจะต้องทำให้ได้ แล้วตัวของคุณเองนะคะ ก็เรียกว่าเลือกนะคะ ที่จะหันหัวเรือนะคะ กลับมา เพื่อที่จะมาทำสิ่งที่คุณนะคะ ได้สานเอาไว้ในตอนแรก ให้มันสำเร็จ ก็ได้มีการพูดคุยนะคะ ได้มีการพูดคุย ได้มีการเจรจา ได้มีการต่อรองนะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ได้มีการเจรจาต่อรองหรือแม้กระทั่งนะคะคนที่เขาเคยร่วมงานกับคุณหรือว่าคนที่คุณเคยไปเสนองานเอาไว้เขาอาจจะโทรติดต่อให้คุณกลับมาพูดคุยและเจรจากันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะที่สำคัญเลยเนี่ยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาตรงนี้บางคนไปขอพรนะคะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นองค์ใดก็ตาม เพราะตัวของคุณเองอะยังคงมีความรู้สึกว่า คุณก็อยากทำให้มันดีกว่านี้คุณก็อยากที่จะทำให้มันแบบเต็มที่มากกว่านี้อยากขอโอกาสให้คุณอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเหมือนคุณไปอธิษฐานขอพรเอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วสิ่งที่คุณขอนะคะก็ต้องบอกว่า สำลิดผลนะเพราะบีมองว่ามีการติดต่อกลับให้คุณกลับไปนะคะถ้าเป็นมุมมองความรักถ้าจากไพ่ที่ออกมาตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัวของคุณเองคาดหวังว่าคนคนนี้นะคะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุย เขาจะเป็นคนที่ใช่แต่พอคุณนะคะรู้จักนิสัยใจคอของเขาแบบลึกๆแล้วเนี่ยนะจากไพ่นักสืบใบนี้นะคะ คุณก็รู้สึกว่าเหมือนเราไม่สามารถที่จะเข้ากันได้เลยแต่ตัวของคุณเองน่ะก็ชอบอะไรในตัวเขาน่ะหลายๆอย่างเหมือนกันแต่มันก็มีหลายๆอย่างที่คุณเองก็รับไม่ได้เหมือนกันแบบนี้ค่ะ บางครั้งคุณเองอาจเลือกนะคะที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้น่าจะมีการกลับมาพูดมาคุยกัน การพูดการคุยนี้น่าจะยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนนะแต่เหมือนกับทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น เพราะว่าบางคนก็ไปขอพรความรัก นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคนนี้น่ะ แม้ว่าคุณจะเป็นคนเดินออกมาแต่คุณก็ทำไมถึงลืมเขาไม่ได้มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรักที่จะเข้ามาแล้วเป็นความมั่นคง แล้วมันก็กลายเป็นคนคนนี้นะคะที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นความรักมันจะเป็นประมาณนี้นะ เรามาดูนะคะว่าพี่จักรวาลนะคะจะส่งข้อความอะไรถึงคุณบ้าง จงเชื่อมั่นในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง จะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะไม่ใช่ธุระกงการอะไรของคุณนะปล่อยให้มันได้ดำเนินไปนะคะ ปล่อยให้จักรวาลทำให้คุณประหลาดใจบ้าง แค่เชื่อเท่านั้นค่ะถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะมีเงิน นะ เงินคุณจะมั่นคงคุณจะได้แบบนั้นถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะมีคู่ที่ดีคู่บุญคู่บารมีคุณจะได้แบบนั้นถ้าคุณเชื่อว่า ไม่มีทางรวยหรอก ไม่มีทางสำเร็จหรอก คุณจะได้แบบนั้นค่ะ หรือแม้กระทั่งเรื่องคู่ ไม่มีหรอกรักแท้ ไม่มีหรอกคู่แท้ คุณจะได้แบบนั้น คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะฉะนั้นแล้ว แค่เชื่อเท่านั้น นะคะ นี่คือสิ่งที่พี่จักรวาลย้ำนะ ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังซะ เราเดินไปในเส้นทางข้างหน้านะคะ เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่บ้าง ปฏิเสธบ้างก็ได้นะ กับบางอย่างที่มันไม่เป็นธรรมนะคะ บางเรื่องนะคะ สงบปาก สงบคำเอาไว้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราพูดไปแล้วเนี่ย จะไม่มีใครฟังหรือไม่มีใครเชื่อเรา เราไม่จำเป็นต้องพูด เราไม่จำเป็นต้องอธิบาย ต่อให้จะมีคนไม่ชอบเรานะคะ จากสิ่งที่เราไม่ได้เป็นผู้กระทำก็ตามอะค่ะ แต่ต่อให้เราอธิบายไปอะคนคนนั้นเขาก็ตั้งแง่ไปแล้วว่าเขาไม่ชอบเรา มันไม่เป็นประโยชน์นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปอธิบาย นะ คำตอบคือใช่ อะไรก็ตามที่วนกลับมาในตอนนี้มันใช่แล้วนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะ มันใช่แล้วนะ หยุดกังวลเรื่องนี้ได้แล้ว ถ้าคุณกังวลเรื่องงานเรื่องเงินเนาะที่มีการกลับมาได้ทำนะคะ หยุดกังวลได้แล้วค่ะ ทำไปให้เต็มที่ ถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ต้องกังวลนะคะ จักรวาลจัดสรรให้คุณอยู่แล้วค่ะ คนไม่ดีจะหลุดออกจากชีวิตของคุณ แต่คนที่ดีจักรวาลจะดึงเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ตามจังหวะเวลาที่เหมาะสม เพราะมันจะดีกว่าที่คุณคิดเอาไว้ซะอีกนะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะ จงเลิกครอบงำตัวเองด้วยความผิดพลาดในอดีต ไม่ว่าในอดีตคุณจะทำอะไรผิดพลาดมานะคะ ปล่อยมันไปค่ะ มันเป็นเพียงแค่อดีต เป็นเพียงแค่บทเรียนบทหนึ่งของเราที่สอนให้เราเข้มแข็งและเติบโต สิ่งที่เราต้องโฟกัสนั่นคือปัจจุบันเพื่ออนาคตวันข้างหน้าของเรานะ อย่าเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับคนอื่นนะคะ เราเปรียบเทียบชีวิตของเราแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ หรือวันนี้กับเมื่อวานนี้ก็พอนะคะ เปรียบเทียบแค่นี้ก็พอค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความสบายใจมากขึ้นนะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ กับบางเรื่องก็ต้องรอก่อนนะ ความผิดพลาดเปรียบเสมือนขั้นบันไดนะคะ ใบสุดท้าย มันไม่ปลอดภัยนะขออีกสักใบสิ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อ เดี๋ยวบีขอ clarify ใบนี้นิดนึงนะว่าอะไรคือการไม่ปลอดภัยนะ คือตอนนี้นะคะมันดูเหมือนกับว่าบางอย่างที่กลับเข้ามาให้คุณได้ทำนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่โอเคนะคะคุณไม่ชอบคุณไม่ต้องการคุณไม่อยากได้มันน่าจะมีบางอย่างแหละที่ขัดใจคุณอยู่ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะคุณก็ปฏิเสธไปได้เลยถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยมันไม่ดีแน่ๆนะคะคุณสามารถปฏิเสธไปได้เลยนะ หรือคุณจะให้โอกาสนั้นเป็นโอกาสสุดท้ายก็ได้ค่ะ นะคะคุณจะให้โอกาสนั้นเป็นโอกาสสุดท้ายก็ได้จากไพ่ที่ออกมา คำว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยมาจากสถานการณ์ที่ได้มีการวนกลับมาให้ได้ทำให้ได้คุยนะคะให้ได้แก้ไข บางเรื่องกับบางคนก็ไม่ปลอดภัยที่จะไปต่อจริงๆนะคะบางงานก็ไม่คุ้มกับที่คุณจะเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราเนี่ยค่ะพิจารณาให้ดีๆว่าคุณโอเคไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มาดูพี่นางฟ้านะ ศึกษาข้อมูลให้มากเรียนรู้ให้เยอะนะคะ ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลนะทุกอย่างค่ะจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเองนะคะ คุณพร้อมไหมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ขอให้คุณมองหาช่องทางใหม่ๆนะคะมองหาสัญญาณใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วเป็นตัวเลือกทางเลือกให้กับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องของความรักก็ตาม ขอให้คุณเชื่อค่ะ นะจงมีความเชื่อและความศรัทธานะคะ ต่อสิ่งที่คุณเคารพนับถือนะ เราขอให้คุณมีความเชื่อด้วยว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าคุณมีเวลาว่างนะ พี่นางฟ้าก็อยากให้คุณนะคะ ทำจิตใจให้สงบนะคะ เพื่อที่บางครั้งคุณอาจจะค้นพบคำตอบบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ใช่ความจริงที่เป็นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะดูให้ชัวร์ๆซะก่อนนะ จงมีหัวใจที่ตั้งมั่นนะคะแล้วมีแรงศรัทธา ต่อสิ่งที่คุณเคารพนับถือนะ แล้วคุณจะได้รับพรที่คุณขอนะคะ มาดูราศีวันที่วันเกิดค่ะ คนที่เกิดวันที่ 17 นะคะ ราศีธนูหรือคนที่เกิดวันที่ 9 ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 5 คนที่เกิดวันที่ 14 คนที่เกิดวันที่ 29 นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็มี 88 87 82 30 59 14 66 27 แล้วก็เลข 9 นะคะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ